ค้นหาทิศทางจะยำจะยืนจะเดินลงทิศลงทางแอบไกลของใจข้างในยิ้มสู้ทุกอย่างไม่มีใครไม่แบ่งไม่ใช่ไม่เป็นทุกข์ฉันสนุกกับสิ่งที่ฉันค้นหาจะเดินไปทางไหนจะเป็นอะไรในสายตาเพราะฉันเป็นคนเลือกที่จะไขว่จะคว้าความสุขนั้นและฉันมาในวันนี้ด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไปเพื่อค้นค้นค้นหาอะไรจากปลายฟ้าหากออกไปมีเมฆใสลมพลิ้วไหวเวหาปักษาจะหันมายิ้มให้ไหมปล่อยใจแบ่งปันหนึ่งเดียวกับฉันไหมสุขเธอและเขาต่างกันกับฉันไหมฉันอยากรู้
สวัสดีครับ ผมปั๊มอนุชิตคำน้อยครับท่านผู้ชมนะครับอาจจะยังไม่คุ้นกับชื่อของผมครับเพราะว่าปกติผมเป็นนักเขียนแล้วก็นักวาดภาพครับผลงานของผมนะครับเป็นผลงานแนวมินิมอลครับเป็นการวาดรูปบนพื้นกระดาษสีน้ำตาลเป็นรูปการ์ตูนแล้วก็มีคำประกอบครับเป็นคำคมเป็นคำที่ถ่ายทอดจากความรู้สึกจากการถ่ายทอดมุมมองครับผมผลงานของผมนะครับเผยแพร่อยู่บนสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็ออกมาในรูปแบบของหนังสือที่เรียกว่าคิวต่ำครับการตอบรับจากทีมงานสุขต่างองศาระยะสองนะครับก็คือปกติผมเป็นคนที่ชอบออกไปท่องเที่ยวอยู่แล้วชอบออกไปพบเจอสิ่งต่างๆไปหาความสุขในมุมมองต่างๆครับและยิ่งได้คุยคอนเซปต์กับทางรายการแล้วก็รู้สึกว่าใช่เลยเพราะว่าปกติเราก็เป็นคนที่ชอบมองเรื่องแย่ให้เป็นเรื่องดีชอบมองเรื่องธรรมดาให้เป็นเรื่องที่สวยงามเป็นคนที่ชอบมองหาความสุขในมุมมองอื่นๆครับซึ่งก็ตรงกับชื่อของรายการที่บอกว่าสุขต่างองศาครับผมเชื่อนะครับว่าตลอดระยะเวลา สิบสาม เทปคุณผู้ชมจะได้รับเรื่องราวแล้วก็ความประทับใจจากการถ่ายทอดมุมมองต่างๆของแต่ละสถานที่อย่างแน่นอนครับรายการนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปสัมผัสแล้วก็เรียนรู้การท่องเที่ยวที่ยั่งยืนครับเพราะผมเชื่อว่าการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนคือความสุขที่แท้จริงที่มากกว่าการท่องเที่ยวครับและความสุขแรกนะครับที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสเริ่มต้นที่นี่ครับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครครับ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครครับ ตอนผมเรียนอยู่นะครับ ทางโรงเรียนก็เคยพามาทัศนศึกษาที่นี่ครับ และคุณครูได้บอกผมว่าที่นี่นะครับมีหลักศิลาจารึกหลักแรกของพ่อขุนรามคำแหง ถูกเก็บรักษาและจัดแสดงไว้อยู่ครับ ในสมัยนั้นนะครับผมรู้จักหลักศิลาจารึกอันนี้ เพียงแค่ว่ามันเป็นต้นกำเนิดของลายสื่อไทยครับที่ถูกพัฒนามาเป็นตัวอักษรไทยในปัจจุบัน แต่ก็มีอีกหลายเรื่องราวครับที่ซ่อนอยู่ที่ผมไม่รู้จนกระทั่งผมได้มาทำรายการนี้ครับและศึกษามันอย่างจริงจัง ผมสามารถพูดได้ว่าในหลักศิลาจารึกอันนี้ครับความจริงมันก็เป็นเหมือนไกด์บุ๊กที่พ่อขุนรามคำแหงได้ทิ้งไว้ครับ แล้วสถานที่สำคัญต่างๆครับก็ล้วนถูกอนุรักษ์ไว้อยู่ในปัจจุบันนี้ครับและที่สำคัญครับมันก็อยู่ในจังหวัดบ้านเกิดของผมด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับเช่ารถจักรยานปั่นทัวร์อุทยานนะครับ
ใช่ครับผม ครับผม
เอ่อ
ก่อนเช่าพี่ครับ
ครับ
ผมมีอะไรจะพูดคุยกับพี่นิดหน่อยได้ไหมครับผม
ครับผม
พี่ชื่อพี่อะไรครับ
พี่ชื่อพี่อ้อยค่ะ
พี่อ้อยใช่ไหมครับผมผมชื่อปั๊มนะครับพี่ผมมาสุโขทัย
ค่ะ ครับ ครับ
ที่จริงผมเป็นคนสุโขทัยแล้วนะครับพี่แต่ว่า
ครับผม อืม
เหมือนผมไปอยู่ที่อื่นมานานกลับมาเที่ยวบ้านเกิดอีกครั้งก็ขอแบบ
เออครับ ค่ะ
ขอรื้อฟื้นใหม่ทั้งหมดเหมือนเหมือนผมเป็นนักท่องเที่ยวใหม่อะครับผมแล้วช่วงไหนอะครับพี่อ้อยที่คนมาเยอะที่สุด
ครับ ก็จะเป็นฤดูกาลของของท่องเที่ยวอยู่ที่นี่คือเดือนประมาณเดือนพฤศจิกายนคือฤดูกาลของ high season ก็คือฤดูหนาวแล้วก็เป็นช่วงเอ่อปีใหม่ของไทยอะค่ะนักเที่ยวจะเป็นต่างชาติและคนไทยจะเยอะค่ะช่วงนั้นมาต่อเนื่องแล้วก็ช่วงเปิดเทอมซึ่งกำลังจะเริ่มแล้วค่ะนักเรียนจะเยอะค่ะ
ครับ อืม เยอะ อ๋อเด็กนักเรียน อืมพี่อ้อยครับแล้วถ้ามาผมมาถึงเนี่ยถ้ามาสุโขทัยต้องไปที่ไหนอะครับพี่
ตอนนี้ ครับ ถ้ามาสุโขทัยต้องไปที่ไหนก็คือจุดแรกทุกท่านก็คือจะเข้าด้านในอะค่ะอุทยานประวัติศาสตร์ด้านในก่อน
อืม ครับผม
ซึ่งถ้าเป็นกรุ๊ปทัวร์ก็จะเริ่มตรงนี้นะคะเสร็จแล้วถ้ามีเวลาเหลือเยอะก็ไปด้านนอกไปเรื่อยๆถ้ามีเวลามากภายในหนึ่งวันนะคะไปด้านนอก
อืม ครับ ครับ
หรือบางท่านไม่สะดวกอยากจะไปด้านนอกก่อนเพื่อเป็นการ save เวลาของตัวเอง
ครับ
แล้วก็ด้านในจะเป็นจุดสุดท้ายเพื่อดูพระอาทิตย์ตกดินเราก็สามารถให้ลูกค้าเลือกเรื่องเวลาของตัวเองได้
อืม
ก็จะแนะนำว่าตอนนี้จะเป็นแบบนี้แล้วก็ให้เลือกว่าถ้าเรารู้สึกกลัวว่าจะร้อน
อ๋อ ครับ
ก็ด้านนอกก่อนนะถ้ามาเช้าๆนะคะเก็บด้านนอกก่อนแล้วตอนบ่ายหรือช่วงเย็นก็ชมพระอาทิตย์ตกดินด้านใน
อืม คันไหนครับพี่อ้อย
ครับคันหน้าเลยครับ
คันนี้เลยใช่ไหมครับผม
โอเคครับ
คันนี้
คันนี้จะเป็นคันที่ขี่สะดวกสบายนะคะ เวลาเราใช้ก็โอเค
อ๋อไหนผมผม
เราบัสมาทางนี้ครับ เนี่ยครับ
อ๋
ก่อนเช่านะคะ
อ
จะต้องชำระเงิน สามสิบ บาทก่อนพร้อมบัตรประชาชนหนึ่งใบค่ะอ่าเดี๋ยวตั้งไว้ก่อนเพื่อความสะดวกสบายนะครับ
สามสิบบาท แล้วก็บัตรประชาชน ได้เลยครับ อ่าสามสิบบาทใช่ไหมครับอันนี้อันนี้สี่สิบนะครับ
สี่สิบบาทก่อนนะครับ
แล้วก็นี่บัตรใช่ไหมครับ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเงินทอนนะคะ
ได้เลยครับพี่อ้อย
เดี๋ยวกลับมารับเงินทอนพร้อมบัตรประชาชนอ้าวมีโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมมีเหรียญป่ะนะเดี๋ยว หาเหรียญเลย
หาเหรียญเลย
อ่านี่ครับ
โอเคครับ อันนี้คืนไปก่อน โอเค ถูกต้องแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วสำหรับการเช่านะคะ
โอเคครับผม
แล้วเที่ยวเสร็จกลับมาคืนจักรยานคืนบัตรให้
ได้เลยครับผม
โอเคค่ะคือที่อยู่ครบชัดเจนครับ
โอเคครับขอบคุณครับอ่า
อ่าโอเคครับเชิญครับ ลองปั่นดูก่อนนะครับ สะดวกดีนะครับ
ได้ครับอ่าผมขึ้นแล้วนะวุสอันนี้เข้าไปทางนี้เลยครับพี่
ด้านหน้าเลยครับ
ครับอุ๊ยสำหรับชุมชนสิ่งที่จะได้จากการท่องเที่ยวแบบละเลียดทัวร์มันเหมือนกับเขามีเวลาให้เขาได้โชว์ของดีมากขึ้นผมว่าอย่างน้อยอ่ะของดีที่เขาอยากให้นักท่องเที่ยวเห็นไม่ได้มีแค่อย่างเดียวมันมีหลายอย่างมากๆยิ่งเราไปแบบช้าๆมีเวลาเยอะๆเขาก็จะสามารถโชว์ของดีของเขาให้เยอะๆไม่ว่าจะเป็นภูมิปัญญาหรือน่าจะเป็นอาชีพอะไรต่างๆของเขาครับอย่างแรกนะครับผมว่าถ้ามาถึงเมืองสุโขทัยแล้วเราก็ควรจะไปสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชกันครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับครอบครัวปรางทองนะครับซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่เมืองสุโขทัยแห่งนี้ครับผมสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับมาเที่ยวที่สุโขทัยครั้งแรกไหมครับ
ครั้งแรกค่ะ
นี่คือครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นไงครับชอบอะไรในเมืองสุโขทัยไหมครับ
ชอบเมืองเก่าอะค่ะ
อืมคือมาถึงก็เลือกที่จะมาเที่ยวที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วก็ลานพ่อขุนด้วยค่ะ
พ่อขุนเป็นไงครับพอได้มานั่งชมบรรยากาศที่เมืองเก่า
หนูชอบมากค่ะ
ร่มรื่น
ค่ะ บรรยากาศดี
อันนี้มาจากที่ไหนกันครับ
มาจากจังหวัดสงขลาค่ะ
โอ้ยมามาจากใต้เลยนะครับผมไม่ได้สุโขทัยแล้วมาเที่ยวได้ไปปั่นจักรยานได้ทำกิจกรรมไหมครับ
ค่ะ ไม่ค่ะ
มานั่งพักผ่อนกันใช่ไหมครับคิดว่าอ่าเสน่ห์ของสุโขทัยนะครับที่ทำให้นักท่องเที่ยวที่มาจากไกลๆที่สุโขทัย
ค่ะ ในความคิดหนูนะคะ หนูว่าเมืองเก่าอะค่ะ
ครับผม อืมแสดงว่าที่นี่เป็นที่ดึงดูดเขามาเลย
ค่ะ
แล้วความสุขของการที่ได้มาพักผ่อนท่องเที่ยวที่สุโขทัยเป็นไง
ได้มาทั้งครอบครัวเป็นครอบครัวค่ะ แล้วก็มีความสุขจะได้ไปดูหลาย ๆ อย่างค่ะ ได้ความรู้
ได้พักผ่อนหย่อนใจได้ความสุขครับผมยังไงเดี๋ยวผมขอขอบคุณครอบครัวปางทองนะครับขอบคุณ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมยังไงเดี๋ยวไม่รบกวนละเดี๋ยวพักผ่อนกันตามอัธยาศัยเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
การเดินทางเที่ยวชมเมืองเก่าตามหลักศิลาจารึกที่พ่อขุนรามคำแหงได้ทรงจารึกไว้นะครับ เราสามารถปั่นจักรยานเที่ยวตามเมืองเก่าแล้วก็ลัดเลาะตามชุมชนได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกลัวหลง เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าเมืองสุโขทัยถูกวางผังเมืองไว้เป็นอย่างดีตั้งแต่อดีต และที่สำคัญนะครับ ชาวบ้านที่นี่อัธยาศัยดีมาก ถ้าเราหลงหรืออยากได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับเส้นทางการท่องเที่ยวนะครับ ก็สามารถเข้าไปสอบถามได้เลยครับ สำหรับคนที่มองว่าการเที่ยวแบบละเลียดทัวร์ทำให้เสียเวลานะครับ ความจริงผมคิดว่าถ้าเสียเวลาก็อย่ามาท่องเที่ยวดีกว่า เพราะการท่องเที่ยวมันควรจะมีเวลามาเพื่อให้เราได้ซึมซับทุกอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นความสบายใจหรือสบายกาย ฉะนั้นการท่องเที่ยวแบบละเลียดทัวร์มันไม่ใช่เรื่องเสียเวลาครับ เพราะสิ่งที่เราได้ไปอ่ะมันมากกว่าเวลาที่เราเสียไป ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือว่าความรู้หรือสิ่งที่เราไม่เคยเห็นครับ หลักศิลาจารึกนะครับไม่เพียงแต่จะกล่าวถึงระบบชลประทานหรือว่าระบบขนส่งน้ำเพียงอย่างเดียวนะครับ สถานที่ที่ผมยืนอยู่นี้เป็นสถานที่ที่ผมเคยผ่านไปผ่านมาตั้งแต่เด็กๆครับแต่ไม่เคยรู้เรื่องราวของมันมาก่อนเลย ที่นี่นะครับเรียกว่าวัดตะพานหินหรือวัดสะพานหินนะครับซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระอัฏฐารสซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่นิยมสร้างในปัจจุบันครับ ทุกการท่องเที่ยวเกี่ยวกับเมืองเก่านะครับก็จะมีเรื่องราวของประวัติศาสตร์ความเป็นมาแล้วก็ความสำคัญของสถานที่นั้นๆทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอครับวันนี้นะครับผมได้ละเลียดทัวร์ไปบนเส้นทางจากคำบอกเล่าในศิลาจารึกนะครับแล้วก็จากคำชี้แนะของคนในพื้นที่ ผมเชื่อนะครับว่าถ้ามีเวลาสักนิดนึงไม่ใช่ว่าเพียงขับรถผ่านไปผ่านมาเราจะเห็นเรื่องราวต่างๆมากมายที่ซ่อนอยู่ในสถานที่แห่งนั้นครับ พี่เมาว่าเสน่ห์ของสุโขทัยพี่ของบ้านเราเนี่ยทำไมคนถึงเลือกที่จะมาเที่ยวบ้านเราเยอะแยะเลย
ก็เป็นของเก่าของโบราณอะไรแบบเนี้ยค่ะ เขาก็มาเที่ยวดูวัดเก่าวัดแก่อะไร
อืม เป็นประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับ
อ่าไปดูของเก่าวัดเก่าอะไรเงี้ย
อืมแล้วพี่เมาอยู่บ้านเราเนี่ยแล้วเห็นนักท่องเที่ยวมาเยอะๆอย่างเงี้ยมีความสุขไหมครับ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาเที่ยวแบบนี้อะไรมั่งอะไรเงี้ยเขาจะได้มาเที่ยวกันที่เยอะจะได้ดีใจได้ขายของได้อะไรแบบเนี้ย
อืม อืมคือมาเที่ยวบ้านเราด้วยเราก็ได้ทำอาชีพของเราด้วยเนาะ
อ่า อ่าอาชีพเราด้วยมากินส้มตำอะไรแบบเนี้ย
อ่า <chuckles>
อะไรจะอร่อยมาก